ย้อนกลับมาที่เรื่องของคุณจ๊อบอีกทีหนึ่งอะค่ะ จากที่บอกว่าร่างกายของคุณจ๊อบเนี่ยมีรอยขีดข่วน มีรอยฟกช้ำ โดยเจ้าตัวอ้างว่าลื่นล้ม ตรงนี้ค่ะ นิติวิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ได้ไหมคะว่าบาดแผลเนี่ยมันเกิดจากอะไร
โอ้ยอันนี้กี่วันแล้วเนี่ยสามสี่
สี่
สี่วันแล้ว ถ้าตำรวจไม่ได้เก็บไว้ตั้งแต่วันแรกนะ เชื่อถือไม่ได้แล้วครับ ต่อให้คุณอ้างได้ไงว่าให้กลับไปหมามาข่วนหน้าหมาข่วน พอนี้ปุ๊บเออหลักฐานฟังไม่ได้แล้ว เพราะงั้นเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญก็คือถ้าร้อยเวรไม่ได้บันทึกเอาไว้ตั้งแต่วันแรกที่เขาไปให้ปากคำเนี่ยว่าคุณมีแผลตรงนั้นตรงนี้หนึ่งสองสามสี่คุณมามีแผลวันหลังเนี่ย หมาข่วน จบแล้ว
อืม ก็คือไม่มี
เอาไปอ้างไม่ได้แล้วส่วนรอยแผลตรงเนี้ยคุณบอกว่าเป็นรอยช้ำจากของ
ก็คือไม่มีน้ำหนัก
เรือ
อ่าอ่า
ก็ฟังได้มั้งเพราะว่า จุดหนึ่งที่ผมสนใจคือไอ้รอยข่วนเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าเล็บแตงโมอ่ะจะมี ดี เอ็น เอ คนร้ายไหม
อืม
แต่ศพแช่น้ำมาเกือบสี่สิบชั่วโมง เมื่อเมื่อก่อนที่จะคุยกันทางวิดีโอคอลเมื่อกี้ได้เจอพี่ไทยด้วยนะที่เป็นคนที่อุ้มร่างน้องแตงโมขึ้นมา
ค่ะ อ่า
ศพค่อนข้างจะจะเอ่อใกล้เน่าแล้วอะ
เริ่มเปื่อยอ่า เปื่อย
ด้วยความอืดมันมันมันอืดแล้วแล้วก็มันมัน ศพที่อยู่ในน้ำกับศพที่อยู่บนบกในน้ำเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ช่วยให้ย่อยสลายไวกว่าบนบกมาก
ค่ะ ก็คือการที่อ่าเริ่มเปื่อยแล้วเริ่มอะไรแล้วอย่างเงี้ยในส่วนของการหา ดี เอ็น เอ หรือหาอะไรเนี่ยด้วยความที่แช่อยู่ในน้ำด้วยมันเลยทำให้ส่วนนี้เป็นเรื่องยากที่ในในการพิสูจน์ด้วยหรือเปล่าคะ
มันต้องไปรอลุ้นกันว่ามันจะยังเหลืออยู่ไหมในซอกเล็บเนี่ยถ้าเจอก็คดีพลิก
อืม
ถ้าไม่เจอก็ต้องยอมรับว่ามันมีหลักฐานแค่อุบัติเหตุ
อืมค่ะพอพอพอพูดถึงว่าคดีพลิกตรงเนี้ยถ้าหากว่าสมมุติว่าในซอกเล็บเนี่ยค่ะของคุณแตงโมเนี่ยมี ดี เอ็น เอ ของคนนี้อยู่ แล้วพิสูจน์ทราบอย่างเงี้ย รูปคดีมันจะมีการเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะอยากให้วิเคราะห์สักนิดนึงอะค่ะ
ถ้าสมมุติว่าในดีถ้าในเล็บของคุณแตงโมเนี่ยมี ดี เอ็น เอ ของคนร้ายอยู่ และคนร้ายนั่งอยู่ในเรือลำเดียวกันผมบอกเลยว่าคดีอุบัติเหตุมันจะกลายเป็นคดี ประทุษร้ายทันทีเลยแล้วก็อาจจะดำเนินคดีคนทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือโดยสาร เรื่องของการร่วมกันปกปิดสาเหตุการตายที่แท้จริงก็ได้หรือร่วมกัน ฆาตกรรมก็ได้มันก็ต้องดูหลายอย่าง
อืม
เราจะเห็นได้ว่าศพเนี่ยบอกอะไรได้หลายอย่างมากไม่ได้ฟังคำพูดเลยนะ
ค่ะ
เอ่อ แตงโมจะไปฉี่ท่าไหนไม่ใช่สาระสำคัญเท่าไหร่ละเพราะว่าในศพเนี่ยมีร่องรอยการต่อสู้มีร่องรอยการขัดขืนกันอยู่
อืม ค่ะ อื ม แต่ว่าในส่วนของร่องรอยบาดแผลอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าเก็บในวันแรกๆที่เข้ามาพบตำรวจอันนี้มีความน่าเชื่อถือมากกว่าที่จะมาตรวจรอบที่แบบเวลาผ่านไปหลายวันแบบนี้ใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
รอยฟกช้ำหรือว่ารอยขีดข่วนเนี่ยนะครับสองสามวันมันก็หายแล้ว เพราะงั้นเนี่ยนี่มันผ่านมาสี่วันแล้วมาตรวจตอนนี้มันอ้างได้ว่าเมียผมมาขูด มันอ้างได้อะคือแต่ถ้าเป็นวันนั้นเลยอะที่เกิดเรื่องใหม่ๆเลยแผลสดๆมาเนี่ยว่ามีรอยขีดเนี่ยโอ้โหบอกตายทุกรายแต่ถามแบบนี้
อืม
มีเคสที่ตำรวจลืมตรวจร่างกายไหม
อืม
มี มี แต่เคสนี้ลืมไหมไม่รู้ยังไม่เห็นสำนวน
โอเคค่ะเอาเป็นว่ายังไงก็ลุ้นกันต่อไปสำหรับเคสนี้แล้วก็ติดตามน่าติดตามทนายมองว่าในมุมของทนายเองอะค่ะในนามในในในมุมของนักกฎหมายเรื่องเนี้ยอะไรตอนนี้ที่ยังเป็นประเด็นที่น่าติดตามแล้วก็น่าหาคำตอบมากที่สุด
ครับ รอดูว่าในในร่างกายในเลือดเนี่ยมีแค่เหล้าอย่างเดียวไหมหรือมีสารเสพติดอย่างอื่นด้วยถ้ามีแอลกอฮอล์อย่างเดียวตรวจได้ไหมว่าปริมาณเท่าไหร่ ที่ใช้คำว่าตรวจได้ไหมเพราะว่าศพมันเริ่มมันเริ่มเน่า ถ้าตรวจได้จะได้รู้ว่าเมาไม่เมาส่วนสารเสพติดตัวอื่นถ้าเจอจะได้รู้ว่ามีคนวางยาเธอหรือไม่มันจะได้นำไปสู่คดีอื่นๆที่ตามมาแต่ถ้ามันไม่เจออะไรเลย มันก็คงต้องมาดูกันที่เรื่องของอุบัติเหตุกันต่อไปครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับรอดูอย่างเดียวครับเล็บนี่แหละครับตัวที่จะไขคดี หลายๆคดีนะครับ เล็บนี่แหละครับตัวชี้ขาด บางครั้งคดีข่มขืนแล้วฆ่าเนี่ย ผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่า ผู้ตายมีอารมณ์ร่วมก็เลยเอาเล็บมาขีดข่วน
อืม
อันนี้แหละครับอัยการสั่งฟ้องมาเยอะแยะแล้วศาลลงโทษมาเยอะแยะแล้ว